ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่ายายรักรถคันนี้มากๆเลย เวลา อ่าหมาขึ้นรถนี่ยายก็สิจมว่าหมาขึ้น มานี่ จุ ยายมาเห็นบ่ของแท้นี่ จอดอยู่นะ
จูลงมาเร็วๆยายมาเร็วๆสูได้ยินเสียงมาน่ะเฮ้ย ยายมา กูบ่เกี่ยวเด้อกู ไปสวยนางทาจะมีลีก่อนเฮ้ยเป็นหยังกับรถพูบมักแห้ง ยายมาบ่
กูนั่งทั้งลางกูรอด ฟ้องยายกันหน้ามายาย ยายจุ่มนี่มันขี่รถ
เอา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  กูไปคืนอีกแล้ว
<laughs> มันหายนู่นล่ะ
ให้ในสี่ปีละบัดอีก
ที่ไม่แซวเนาะ
ไม่
มันจะขี่รถเนาะ
ทุกวันนะพูดจา
ยายมา ยายมา ไม่ได้ว่าเล่นได้นี่
ลงวะจะมา
ยายมา
รู้นี่
จิบหายายมากูไม่ได้ขึ้นยายผมไม่ได้ขึ้นครับ สองตัวมันเกินกูรอดลงมาเร็วๆยายมาเร็วๆลงเออให้บักเหนียวมันรับผู้เดียวลงบอกเลยจะไปหาขี่รถยายเห็นมันจะไปขี่รถยายกูบอกมาฟัง
กูบ่ทันได้ตีอยู่ก็ลงไปเนี่ย
อืม จะไปขี่รถเดี๋ยวผมจัดการเองยายเดี๋ยวผมจัดการเองอย่าไปหาขี่รถยายมึงนี่เอ้ยกูบอกบอกบอกไม่เคยฝอกเคยฟังไปขี่เห็นอย่างรถยายน่ะยายเมียนมันสกปรกเลยน่ะโอ้ยอย่างว่าคดีว่าตัวนี้
ลงกันนะ ไม่ ทำความสะอาดแล้วเป็นกู
ยายจมปะ ยายจมเด้นั่งนั่งเฮานั่ง
ไม่ กลัวไหม
ฮะ
กลัวไหม กลัวไหม
พ่อเพื่อนคืนเนาะอหยังวะ
ขอโทษ เออขอโทษ
กูก็อยากขึ้นรถเนาะยายเนาะ
บักข้าวเหนียวมึงมาต้องรีบ ขอโทษก่อน
ข่อยก็บอกมันอยู่ยาย
ขอโทษ
ว่าอย่าขึ้นอย่าขึ้น
ขอโทษ
มิดบักกันเนี่ย
บักห่านี่ขอโทษเลย
มิด
เบิ้งเอาสั่นกินแค่นี้ว่านี่
อืมอ่าฮ่าคานิว่านะครับเบิ้งหมาอ้วนย่อนคานิว่าได้นี่ครับ
แค่นี้ว่า
ก็ได้หน้าอีกแล้ว แม่แม่แม่ใส่เบิ้งบักเขาเจ้าได้แม่แม่เบิ้งนะ
เจ้าไปยังบักเหนียว
เดี๋ยว
เหนียว
อย่านำมา
นิสัยมันเหรอบักเหนียวน่ะ
หมดแล้ว บอกบ่บอกบ่ฟังนะเฮ้ย บอกว่าจะขี่รถขี่รถบอกว่าจะขึ้นไปบอกบ่ค่อยฝอกค่อยฟังนะแบ่งนะกูรอบ่แบ่ง บอกบ่ฟังทั้งลูกทั้งเมียนะบอกว่าอย่าขึ้นรถย่าจีหายผมก็บอกมันก็บ่ฟังดอก บอกว่าจะขึ้นจะขึ้นนะนะเนาะประตูรถย่ายเปิดไว้
จัดการมันเลยลูก
เมียบแขตรงนี้กันนะวะ คือเมื่อยแต่ว่าโอ้ยบิจิการจักบาทก่อนคือรถบ่ได้ก็นอนเมียบแขอยู่ท้ายรถอีกแล้ววะ
มันไปไหนละ
มันอยู่ตั้งแต่ยาย
เก่งที่อย่างบักกระเจ้านะ
เก่งแล้วเนาะลูกไปเจ้าว่า
อืม
ยายมันอยู่ใต้หายมันแล้วยายยายมันอยู่ใต้ท้องรถยายมันอยู่ใต้ท้องรถ
งานนี่ว่าจะ ว่าจะว่าจะเขากินขิง
เออตีมันเออตีมันอีก
กินขิงกับไปน้ำกดโลด
ตีมันเออตีมันเออตีมันโหลด
ไปไปกินข้าวปะ
ไปกินข้าวกันเออ
ไปกินข้าวนี่ว่าปะ
ไปกินข้าวนี่ว่ากันดอก
ข้าวนี่ว่าอีกแล้ว
เอิ้นกูไปแบ่งเอิ้นกูไปแบ่ง
มา มามามาคานิว่าแล้ว
ไปมาลุกมา
มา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 
เออ เที่ยวลุกเที่ยวนางบักนี่ยางน้ำ
คานิว่าคานิว่าลูก
สแต็กหยังกระดอกกระเดียแต่เดี๋ยวนี้เว้ย ย่านแต่กูได้ลื่นคัก
ว่านั่นเขาตีขิ้งกับแม่น้ำกดรถแบบ
อิหยังสวยผิดเนาะเห็นเขาลุกสวยกับลุกนำก็ซื่อ